แฟนหมดรักไม่เหลือเยื่อใยให้คุณทำแบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกครับ get sexy look นะครับคือให้คุณปรับลุคใหม่หมดเลยนะครับให้ปรับให้เซ็กซี่นะครับไปปั้นหุ่นคุณนะครับวันนี้ถ้าเกิดอ้วนไปแล้วหุ่นพังไปแล้วนะครับไปปั้นหุ่นนะครับให้เป็น แอล เอส นะครับถ้าผู้ชายนะครับก็ให้ มีนะครับกล้ามแขนนะครับกล้ามอกนะครับทำให้ดูตัวเองดูเซ็กซี่นะครับในลุคใหม่นะครับเปลี่ยนทรงผมใหม่สีผมใหม่นะครับ เลเซอร์ต้องมานะครับโบท็อกฟิลเลอร์นะครับร้อยไหมจัดให้เต็มนะครับปั้นหุ่นคุณให้เจ๋งนะครับให้เซ็กซี่ที่สุดนะครับข้อสองครับคุณต้องหาปมเขาให้เจอนะครับคนเราวันๆนะครับจะวิ่งตามปมชีวิตของเราเท่านั้นนะครับวันนี้นะครับเขามีปมอะไรครับเขามีปมทรัพยากรไหมเขามีปมต้องการการยอมรับไหมหรือเขามีปมอะไรนะครับอันนี้นะครับให้คุณหาปมเขาให้เจอนะครับแล้วตอบสนองปมของเขานะครับเขาก็จะวิ่งเข้าหาคุณครับข้อที่สามครับ be patient นะครับหลายๆคนใจร้อนนะครับอยากจะเอาแต่อารมณ์นะครับไปข่มนะครับไปบังคับให้เขานะครับกลับมารักคุณอีกครั้งหนึ่งการที่เขาเสื่อมรักคุณนะครับเพราะเขาสะสมเรื่องราวแย่ๆเกี่ยวกับคุณมาเยอะมากนะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะครับเราก็ต้องยอมรับผลของการกระทำของเราเองนะครับในอดีตนะครับความจริงวันนี้คือผลลัพธ์ในอดีตแต่ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ในอนาคตคุณก็ต้องทำปัจจุบันให้ดีนะครับก็ต้องอดทนนะครับทำข้อหนึ่งข้อสองนะครับ ทำเรื่อยๆขึ้นไปยิ่งๆขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเขาจะหันกลับมาสนใจคุณครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมหรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนผมแนะนำให้ลงนะครับ Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำนะครับที่จะทำให้เขาคลั่งรักคุณไปตลอดชีวิตขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปแล้วเขาจะคิดฆ่าตัวตายวันนี้นะครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับถ้าเกิดเขาไปเจอคนที่เขาถูกใจนะครับคุณอาจจะไม่เห็นเขาอีกตลอดชีวิตใครสนใจนะครับกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครูนะครับหรือทักมาทางข้อความเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ